ครับอ่าจิตมนุษย์ครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับ วันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังมาพูดคุยกันอีกนะครับ ผมบอกว่านะครับ บางเรื่องบางราวนะครับ ในสังคมก็มีอะไรที่มัน เอ่อ เขาเรียกไง ฉับพลันนะครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดถึงเกิดขึ้นนะครับ ถึงบอกว่า เอ่อ บางครั้งความกลัวอย่าไปกลัวมัน ความกล้าก็ต้องกล้าได้ในสิ่งที่ควรจะกล้านะครับ อย่าประมาท กับคนเรานะครับ บางครั้งเนี่ยหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้นะครับ บางครั้งต้องปล่อยไปตามนะครับ ตาม ผลของ เอ่อ เขาเรียกว่าเวรกรรม ผลของกรรมหรือของชะตากรรมนะครับ ดูข่าวสารนะครับ ดูข่าวสารทีวีเช้านี้นะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่ นะครับ บางครั้งหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ คนเรานะครับเขาเรียกว่าบางครั้งไม่ได้กระทำ ก็เกิดกระทำเองตามนะครับว่าเหตุผล ของกาลเวลาของพระราชฉับพลันนะครับ ของดวงชะตา นะครับ ก็ดูข่าวนะครับ บางคนนะครับ อายุไม่เท่าไหร่ นะครับ ก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมา พลาดหรือสูญเสียอะไร นะครับ โดยเหตุที่ว่าไม่ตั้งใจแล้วก็ไม่คิดเป็นไปก่อนนะครับ อย่าง เห็น เหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับ รถเกี่ยวข้าวมั่งนะครับ รถไถมั่งนะครับ มีคนนะครับเกิดอุบัติเหตุขาขาด นะครับ เข้าไปติดอยู่ในเครื่อง นะครับ เครื่องเกี่ยวหญ้านะครับ ก็ยังโชคดีนะครับ ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่า สูญเสียนะครับอวัยวะสำคัญไป กลายเป็นคนพิการนะครับ มีข่าวข่าวนะครับ ก็มีนะครับ ชายหนุ่มขึ้นไปเสียชีวิต บนเครนนะครับ สูงเท่ากับเจ็ดชั้น นะครับ ก็น่าสลดอยู่ แล้วก็บางราย บางรายนะครับ บางครั้งนะครับ ต่อสู้ชีวิตนะครับ ดิ้นรนนะครับ ทำมาหากินนะครับ อย่างข่าวคราวนะครับ ชาวต่างต่างชาตินะครับ ชาวเมียนมานะครับ ก็ เจ็ดคนนะครับ รถกระบะนะครับ หลบด่านหนีด่านนะครับ ตกลงไปคูน้ำเสียชีวิตหมดทั้งเจ็ดคนเลย นะครับ ถึงบอกว่าบางครั้งนะครับ มนุษย์เรานะครับ มีกรรมของตัวเอง นะครับ บางคนโชคดีไปก็เพียงแค่โดนข้อกฎหมาย จะถูกจะผิดนะครับ จะจริงจะเท็จ จะเป็นแพะหรือไม่เป็นแพะนะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะโชคดีที่ว่าบางครั้งไม่ได้กระทำหรือกระทำนะครับ ก็ยังอยู่แค่ในเรือนจำก็ยังมีเวลานะครับ ช่วงเวลาหนึ่งที่พ้นโทษออกมา แต่บางคนนะครับ ผลของกรรม แม้ว่าชาตินี้ไม่กระทำอาจจะเป็นชาติเก่าชาติก่อนนะครับติดตามมานะครับ มาต้องเสียชีวิตในช่วงเวลาที่ว่า วัยนะครับวัย ยังไม่เหมาะสมอายุยังน้อยบ้างนะครับ หรือวัยที่ว่าบางครั้งร่างกายก็แข็งแรงไม่เจ็บป่วยไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรแต่ต้องมาเสียชีวิตฉับพลันกับอุบัติเหตุ ถึงบอกว่ามนุษย์เรานะครับบางทีบางครั้งดูข่าวแล้วเสพข่าวแล้ว มันก็เอามาใช้เป็นเครื่องวัดนะครับเครื่องเตือนตัวเองในด้านความคิดในด้านเรื่องของการว่า คิดว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่มีอายุไขที่ยาวนานนะครับไม่เป็นอมตะ วันเวลาหนึ่งนะครับทุกคนก็ต้องจากไปนะครับด้วยร่างกายนะครับที่ว่าหมดสภาพวิญญาณอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปกำเนิดเกิดใหม่หรือไปเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตจะเป็นพืชเป็นสัตว์หรือจะเป็นอะไรแล้วแต่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าชาติหน้า นะครับเป็นเช่นไรนะครับ นะครับถึงบางครั้งก็ ดูแล้วนะครับเอามาใช้เป็นข้อคิดในข้อที่ปงนะครับอย่าไปยึดเหนี่ยวว่าตัวเองจะไม่ตายหรือตัวเองก็ต้องกลัวตาย บางครั้งความกลัวดีครับแต่บางครั้งความกลัวมากมากเกินไปนะครับก็ทำให้จิตเราเสีย นะครับอยู่ในความพอดีของปัจจุบันนะครับแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรให้ตัวเองอยู่รอดต่อไปใน เวลาข้างหน้านะที่เดินต่อไปจนไปถึงอนาคตนะครับวางแบบแผนตัวเองให้อยู่ให้ได้ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนคนอื่น นะครับนะครับไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายคนอื่นนะครับหลีกเลี่ยงปัญหาหลีกเลี่ยงทุกข์หลีกเลี่ยงคนที่เป็นอันตราย นะครับแล้วก็ดำรงชีวิตให้มันหมดอายุขัยไปนี่คือความสุขครับถ้าเรามาคิดได้ตามหลักศาสนาพราหมณ์นะครับการให้ก็ดีนะครับ นะครับการหลอกลวงคนอื่นนะครับเราก็ต้องคอยระวังเป็นทุกข์นะครับการคิดร้ายคนอื่นเราก็ต้องมาระแวงนะครับกลัวคนอื่นเขาจะ คิดร้ายเราคืน นะครับบางครั้งครับการปล่อยวางนะครับจริงๆแล้วคือสติเราความคิดเรา นะครับ บางครั้งหนีปัญหาไม่ใช่เรากลัว นะครับแต่การหนีปัญหาปัจจุบันนี้บางทีปัญหาก็วิ่งตามเรา นะครับเราก็ต้องบางครั้งนะครับก็ต้องโต้คืนบ้าง นะครับไม่ได้เพียงหลบเลี่ยงบางครั้งเราหลบเลี่ยงก็ยังโดนไล่ล่าก็ต้องสู้ ครับชีวิตเรายังมีการเดินต่อไปยังมีลมหายใจนะครับบางครั้งปัญหาอะไรเข้ามาบางครั้งอย่าไปคิดอะไรที่มันตื้นๆหรืออะไรที่มันเบาปัญญาตัวเองนะครับบางครั้ง นะครับปล่อยให้มันพ้นพ้นไปก่อนนะครับเราเริ่มต้นใหม่ ก็อาจจะมีอะไรที่กู้คืนมาได้นะครับ หรืออาจจะมีอะไรที่มันสูงขึ้นในทางที่ดีมากกว่า อดีตได้ นะครับก็เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ มาคุยกันตามสัพเพเหระตามสไตล์ผมนะครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญา สำราญเลิศตระกูล นะครับ ผมนะครับก็ตอนนี้นะครับ ก็พยายามเข้าใจในหลักคำสอนของศาสนา นะครับของพราหมณ์นะครับ การบางครั้งปล่อยวางนะครับปล่อยวางด้วยจิตตัวเองบางครั้งฟุ้งซ่านไปลนลานไปมันก็ไม่เกิด ความสุขในตัวเองแต่การดิ้นรนนะครับการมองในสิ่งที่ บางครั้งนะครับยังไม่เกิดขึ้นยังไม่ได้ผลดีกับเรามาแต่เรารอจังหวะรอเวลาแต่ต้องคิดกระทำนะครับไม่ใช่นอนฝันอย่างเดียว มันก็อาจจะเกิดขึ้นดีๆให้กับเราได้ ครับก็มาสวัสดีกันครับไว้ค่อยคุยค่อยฟังกันใหม่ครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูล